สวัสดีครับ เมื่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ม็อบก็ ขยับขับเคลื่อน หลังที่ กดดันตัวเองมานาน เพราะกลัวเสียคะแนนนิยม ในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม จึงไม่ขยับขับเคลื่อน ไม่แสดงความรุนแรงออกมา เมื่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งผู้ว่ากทม มันก็ได้เวลา ได้เวลาที่จะเดินเกมกันต่อไป เกมแรกที่คนพวกนี้หมายมั่นปั้นมือ นั่นก็คือล้มรัฐบาลลุงตู่ไว้ได้ ล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงให้ได้ เพราะถ้าล้มไม่ได้ แลนสไลด์ที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่เกิดขึ้น ที่เคยเกิดในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม สำหรับลุงลุงถือว่า นี่คือ ทุกขลาภของฝ่ายประชาธิปไตย เพียงแต่ เพียงแต่เรา ต้องอดทน อดทนที่จะฟังอดทนที่จะพูดถึงเรื่อง ทุจริตเรื่องคอร์รัปชันเรื่องไม่ชอบมาพากลของคนพวกนี้ อย่าไปหลงกลอย่าไปหลงประเด็น โดยเฉพาะเรื่องโครงการรับจำนำข้าว ที่มันโกงกันมโหฬารโกงกันมหาศาล แล้วก็ชัดเจนศาลตัดสินลงโทษชัดเจนว่าใครผิด เราอย่าปล่อยเรื่องพวกนี้มันเงียบ อย่าไปหลงวาทกรรมที่คนพวกนี้เขาบอกกับเรา บอกต่อสังคมว่า มันเรื่องเก่า มันเรื่องนานมาแล้ว อย่าไปหลงประเด็น เรื่องที่ฝ่ายประชาธิปไตยนำมาเล่นนำมาพูดทุกวันนั้นมันก็ล้วนแต่เรื่องเก่าๆทั้งนั้น แต่พวกนี้ ไม่พูดถึง พยายามทำเป็นว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่พอใครจะพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวซึ่งมันชัดเจน ชัดเจนว่ามันสร้างความเสียหายกับชาติบ้านเมือง ร่วมหนึ่งล้านล้านบาท ลองคิดดูดิครับว่าเงินหนึ่งล้านล้านบาทที่เราสูญเสียไป นั่นมันคือหนึ่งในสามของงบประมาณแผ่นดินในการบริหารประเทศในปัจจุบัน เห็นไหมครับว่ามันเสียหายมากมายมหาศาล แต่คนพวกนี้บิดเบือน สร้างวาทกรรมขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนเพื่อปิดบังเพื่อจะฟอกขาวให้กับตัวเอง ไม่มีใครพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน หรือนักเคลื่อนไหว นักเคลื่อนไหวใครนะที่อยู่ที่เคยติดคุกเขมร บอกว่า จะจัดการเรื่องคอร์รัปชันอย่างโน้นอย่างนี้และเคยพูดถึงไหม เคยพูดถึงโครงการรับจำนำข้าวสักครั้งไหม ทั้งๆที่มันเสียหายมากมายมหาศาล อย่างที่ลุงบอกก็คือหนึ่งล้านล้านบาท พูดถึงไหมไม่พูดถึง นั่นคือเกมที่คนพวกนี้มันเล่น แบ่งหน้าที่กันทำแบ่งหน้าที่กันเล่น เพราะฉะนั้นเราต้องทนที่จะฟัง และก็ทนที่จะพูด ทนที่จะอธิบายให้กับประชาชนคนทั่วไปได้รู้ได้ทราบในข้อเท็จจริง เพราะลุงเชื่อว่าเมื่อมันใกล้ ใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งทั่วไป การสร้างกระแสการสร้างวาทกรรมบิดเบือนมันจะออกมามากขึ้นและก็รุนแรงมากขึ้น นี่เขาเริ่ม ไอ้คนหนีไปอยู่ต่างประเทศหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ เขาพูดว่าอะไร เขาบอกว่า รัฐบาลลุงตู่เอาข้าวดีมาขายเป็นข้าวเน่า อย่างนี้มันก็ขาดทุนที นี่คือวาทกรรมฟอกขาวไว้กับตัวเอง ลุงจะบอกให้นะครับว่า ข้าวเปลือก เราจะเก็บได้นานมากกว่าข้าวสาร มีอายุการเก็บได้มากกว่า ยาวนานกว่า แต่ก็ไม่เกินปี ชาวนาก็เก็บข้าวไม่เกินปี พอข้าวฤดูใหม่มา ข้าวเก่าก็ก็ขายไปเกลี้ยง ขายไปหมด นั่นคือข้าวเปลือก ข้าวเปลือกซึ่งมันเป็นข้าวที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังสามารถที่จะงอกงามเจริญเติบโตได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราสีเป็นข้าวสาร นั่นหมายความว่ามันทำลายวงจรชีวิตของข้าว มันทำลายชีวิตของข้าวแล้ว ไม่สามารถนำไปเพาะปลูกไม่สามารถ ให้มันเจริญเติบโตได้แล้ว ชีวิตเมื่อมันเสียไป ธรรมชาติ มันก็คือมีแต่ย่อยสลาย มันมีแต่เน่ามีแต่สูญหายไป แล้วมันจะเก็บได้เป็นปีไหม ประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อน เป็นประเทศร้อนชื้น มีหรือจะเก็บข้าวสารได้เป็นปีโดยไม่เสียหาย โดยไม่เน่าเปื่อย เอาสิถ้าคุณจะเก็บ คุณก็ติดแอร์ให้มัน สร้างโกดังสร้างไซโลให้ความเย็นกับข้าวสาร ทำได้ไหมมันก็ทำไม่ได้เพราะต้นทุนมหาศาล มันไม่คุ้มค่า หรือให้เก็บไว้ได้นานวันจริงๆโน่นเลย ไปไซบีเรียเลย ไปเก็บที่ขั้วโลกเหนือโน่น มันจะได้เก็บได้นาน นี่อะไร ประชาชนต้องรู้ต้องทราบ ข้าวที่สารข้าวสารที่รัฐบาลซื้อมาเก็บไว้นั้น ลุงก็บอกไปแล้วว่าอายุมันสั้น มันรอแต่วันเน่าเปื่อยเพราะมันไม่มีชีวิตแล้ว มันมีแต่วันสูญสลาย แล้วรัฐบาล รัฐบาลสมัยนั้น ซื้อข้าวมาเก็บไว้ในโกดัง ซื้อมาในราคาสูงด้วย มาเก็บไว้ในโกดังก็พวกหัวคะแนนตัวเอง บริษัทตรวจสอบบริษัท surveyor ต่างๆมันก็ล้วนแต่เป็นพวกพรรคพวกตัวเองพวกหัวคะแนนของตัวเอง นี่เขาถึงมันถึง เสียหายมหาศาล เรียกว่าโกงกันมโหฬาร มันชัดเจน ชัดเจนตั้งแต่สมัยคุณหมอวรงค์เขาอภิปรายในรัฐสภา แต่พวกนี้ หลังที่เก็บเงียบเก็บงำมานานไม่ปริปากพูดตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มที่จะออกมาฟอกขาวไว้กับตัวเอง บอกว่ารัฐบาลลุงตู่เอาข้าวดีไปขาย เป็นข้าวเน่า มันก็ให้สอดรับสอดคล้อง ที่ใครนะบางคน เคยเห็นในข่าว บอกว่ารัฐบาลเอาข้าวดีไปเผา เพื่อทำพลังงาน ไม่มีหรอกครับ แอลกอฮอล์ที่เราได้จากข้าวสาร มันไม่ใช่เกิดจากการเผา การสร้างวาทกรรมการยกวาทกรรมเรื่องเผา เพื่อมันสอดรับสอดคล้องกับ วัฒนธรรมของคนไทยที่บอกว่าข้าว มีแม่พระโพธิ์ศพ มันเอาไว้เผาไม่ได้คนพวกนี้จึงสร้างวาทกรรมเรื่องเผาข้าวดี ความจริงก็ไม่มี ความจริงก่อนที่เขาจะตีเป็นข้าวเน่าเขามีคณะกรรมการตรวจสอบ ไปดูที่รายละเอียดมันมีชัดเจน มันมีครบหมดทุกอย่าง แต่คนพวกนี้จะมาพูดเพียงลอยๆพูดให้มันคลุมเครือ เพื่อทำให้ตัวเองขาวสะอาด ข้าวซื้อมาในราคาแพง ซื้อมาเก็บไว้ อ้างว่าเป็นโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งลุงก็เข้าใจ การอ้างว่าเป็นโครงการรับจำนำข้าว นั่นก็เพื่อ เพื่อไม่ให้รับผิดระเบียบกรรมกับ ไม่ให้ผิดกับข้อบังคับของ ดับเบิลยู ที โอ รัฐไม่ได้เข้าไปสนับสนุน การเกษตรเกินสมควร การซื้อมาในราคาสูงด้วยอ้างว่ารับจำนำมันจริงๆมันก็คือการซื้อ แต่มันเลี่ยงบาลี เอาเถอะ ถ้าคนไทยจะได้ประโยชน์เกษตรกรไทยจะได้ประโยชน์ลุงก็ไม่ว่า แต่นี่ประเทศเกษตรกรจะไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มีแต่นายทุน ข้าวสารราคาดี เกษตรกรก็ เร่งรัดในการผลิตไม่สนใจเรื่องคุณภาพ ชาวนามีแต่จ้างเขาอย่างเดียว จ้างไถจ้างเก็บจ้างเกี่ยวอะไรทุกอย่าง ล้วนแต่จ้างทั้งหมด ก็มีนายทุนในท้องถิ่น ที่ได้ประโยชน์ เรียกว่าเป็นชาวนาตัวจริงเป็นผู้ทำนาตัวจริง นี่แหละคือการทำลายเกษตรกรทำลายชาวนาไทย แทนที่จะต่อยอดแทนที่จะผลิตข้าวให้มันมีคุณภาพขึ้น กลับเน้นแต่เรื่องปริมาณเพื่อให้ นำมาขายให้กับรัฐบาลในราคาที่สูง รัฐบาลซื้อมาแทนที่จะระบายออก แทนที่จะขาย เพื่อเอามาเป็นเงินต้นทุนเอามาเป็นเงินในหมุนเวียนในการ ให้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา ก็ไม่ทำ ซื้อมาเก็บให้มันเน่า ไม่ขายใคร จะขาย ก็ขายแบบ จี ทู จี ปลอม ที่เขาเรียกว่าที่คุณหมอวรงค์เรียกว่า จี ทู จี เกณฑ์ หรือ จี ทู เจียอะไร นั่นแหละ ตั้งบริษัทปลอมขึ้นมา รับซื้อข้าวจากรัฐบาลของตัวเอง แล้วก็นำมาขายให้กับพ่อค้าในประเทศไทย เรียกว่า เสือนอนกิน คอร์รัปชันกันมโหฬาร ข้าวไม่ส่งออก ไม่ขายใคร ใครอยากได้ ก็ต้องซื้อข้าวกับพรรคพวกตัวเอง ซึ่งลุงก็พูดหลายครั้งหลายหนเลยว่า ทำแค่ฤดูกาลเดียวมันก็เจ๊งไปไม่รอด ต้องขอชาวนาลดลงมา จาก หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นสองพัน ที่จริงเขาขอลดเหลือ หนึ่งหมื่น ต่อตัน แต่ชาวนาไม่ยอม จึงตกลงกันได้ที่ หมื่นสองพัน นั่นคือ ฤดูกาลเดียว ฤดูกาลเดียวรัฐบาลก็ไปไม่รอด รัฐบาลก็เจ๊งไม่มีเงิน เดือดร้อนกันไปทั่ว ลุงถึงบอกว่าต้องอดทนฟัง อดทนพูด อดทนที่จะอธิบาย อย่าปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบ อย่าปล่อยให้พวกนี้มันฟอกขาวได้ง่าย เราต้องรู้เท่าทัน อย่างสมัย ที่เขาประท้วงกัน รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยนั่งโต๊ะเจรจาแถลงข่าว นักข่าวซึ่งก็คุณสมจิต ถามเรื่องให้รัฐมนตรีรับผิดชอบ ให้พูดความจริง ก็กลายเป็นเอ๋อกันหมด มีรัฐมนตรีช่วยปากกล้าอยู่คน พูดว่า รู้ได้ไงว่าขาดทุน ในเมื่อยังไม่ขายมันก็ไม่ขาดทุน ต่อไปอาจจะ ขายได้ราคาดีก็ได้ ไม่รู้ไปร่ำไปเรียนที่ไหนมา สินค้าเกษตรยิ่งเก็บมันยิ่งเสื่อม มันไม่มีทางที่จะได้ราคาดีขึ้นมา ซึ่งนักข่าวก็แย้งไปแล้ว แต่พวกนี้ก็แถไปเรื่อย มันก็พอกับนักโทษหนีคดี สร้างวาทกรรมเอาข้าวดีมาขายเป็นข้าวเน่า ไอ้รัฐมนตรีช่วยในสมัยนั้นก็บอกว่า ในเมื่อยังไม่ขายมันก็ไม่ขาดทุน เออมันก็ถูกของมัน นี่มันแถกันไป แถกันไปได้เรื่อย แล้วไหนล่ะ ไหนล่ะคนที่ไม่ชอบเรื่องคอร์รัปชัน ไหนล่ะพวกที่ ทำมูลนิธิเรื่องต้านคอร์รัปชันอย่างโน้นอย่างนี้ เคยพูดถึงไหม ก็ไม่เคยพูดถึง ลุงถึงบอกว่าคนพวกนี้มันแบ่งงานกันทำ ร่วมไม้ร่วมมือที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่าง นั่นคือคนที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย เราต้องไม่ให้คนพวกนี้มันแถได้ง่าย แม้แต่คนที่ได้เป็นผู้ว่า ก็ทำเป็นขยันขันแข็งตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน เกลียดคอร์รัปชันขึ้นมา และเคยพูดถึงไหมว่า โครงการรับจำนำข้าวนั้นคอร์รัปชันโกงกันขนาดไหนมันจริงหรือไม่จริงออกมารับออกมาปฏิเสธก็ยังดี พูดมาให้ชัดดิ ถ้าไม่ชอบคอร์รัปชันจริงๆเกลียดการคอร์รัปชันจริงๆพูดให้มันชัด พูดได้มันตรงๆบอกมาเลยว่าโครงการรับจำนำข้าวนั้น มันโกงกันทุกขั้นตอน จริงหรือไม่จริง ลุงถึงบอกว่า ตำแหน่งผู้ว่ากทมมันก็คือทุกขลาภของฝ่ายประชาธิปไตย ลุงเชื่อว่า ทุกคนคงรู้คงทราบว่า ผลงานของพลเอกอัศวินขวัญเมืองนั้น สมัยเป็นผู้ว่ากทมนั้น สร้างผลงานไว้มากมาย เราก็คอยดู คอยดูว่าคนพวกนี้มันจะ ฟอกขาวให้ตัวเองได้ยังไง ไปแตะตรงไหนไปจับตรงไหน และก็อ้างว่าเป็นผลงานของตัวเองที่ไปกระตุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนกับนักโทษ หนีคดีเคยทำใน เรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิ นั่นแหละ อย่าปล่อยให้มัน แถได้แบบเดิม เราต้องรู้เท่าทัน เราต้องขยันที่จะพูดถึง อย่าให้มันฟอกขาวไว้เลย เมื่อมันฟอกขาวไม่ได้ แลนสไลด์ที่จะมาถึงในการ เลือกตั้งทั่วไป ปลายปีหรือ กลางกลางปีหน้านั้น มันก็ต้องไม่เกิดขึ้น เราจะไม่ท้อไม่ถอย เราจะขยันพูด อดทนพูดอดทนฟังอดทนที่จะอธิบายซ้ำๆซากๆอย่าไปหลงประเด็น อย่าไปทำตามที่คน ที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย มันนำทางให้เราเดิน นำทางให้เราหลงประเด็นไปเล่นในเรื่องที่ พวกมันต้องการ เพราะมันต้องการที่จะเป็นหน้าข่าว จะยึดครองหน้าข่าวทั้งหมดเอาไว้ในกลุ่มของตัวเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรา อดทนฟัง อดทนพูด อดทนที่จะอธิบาย ลุงก็ยังเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่านายกลุงตู่ นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งแน่นอน เราไม่ต้อง เพียงแต่เราไม่นิ่งดูดาย ต้องช่วยกัน อันไหนไม่ชอบมาพากลเราก็ช่วยกันพูด อย่าไปเบื่อ อย่าไปรำคาญกับเรื่องเก่าๆอย่าไปรำคาญกับเรื่องที่มันซ้ำๆซากๆอันไหนที่มันชัดเจนนำมาพูดนำมาบอกกล่าว ให้คนที่เขาไม่รู้ไม่เข้าใจได้รู้ได้เข้าใจ โอกาสที่ นักโทษหนีคดีที่จะ มาเลี้ยงหลานในประเทศไทย มันก็คงไม่มีคงไม่เกิดขึ้น ความจริงแล้ว เรื่องบอกว่าเลิกแล้วการเมือง ต้องการที่จะกลับมาเลี้ยงหลาน ฐานะการเงิน ขนาดนั้น เศรษฐีระดับนั้น จะไปเลี้ยงหลานที่ประเทศไหนมุมไหนของโลกไปได้หมด ก็พาหลานไปเลี้ยงสิ มันก็ทำได้ แต่ความจริงมันไม่ใช่ ความจริงพวกนี้กำลังแถ เขาไม่ได้ต้องการที่จะ มาอยู่ประเทศไทย ไม่ต้องการที่จะมาเลี้ยงหลานในประเทศไทย ที่เขาต้องการจริงๆก็คือฟอกขาวไว้กับตัวเอง อย่าลืมนะครับว่า สังคมฝรั่งนั้น เขาไม่ได้ชื่นชมคนมีตังค์ คนที่เข้าไปนอบน้อมเข้าไปหา ก็ล้วนแต่พวกที่หากินพวกที่หาประโยชน์จากเงินจำนวนนั้น จากเงินมหาศาลนั้น มันถึงก้มหัวเข้าไป แต่สำหรับคนที่ เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย อย่าลืมว่าฝรั่งนั้น เขารังเกียจ รังเกียจคนที่คอร์รัปชันคนที่ฉ้อโกงประเทศตัวเอง เราสังเกตดิ ว่าเจ้าหมอนั้นมันได้ออกสังคมที่ไหนบ้าง ไม่กล้าออกสังคมที่ไหน เพราะมันไม่กล้าสู้ตากับผู้คน ไปที่ไหน มีแต่คนมองด้วยสายตาที่เหยียดหยาม นี่คือความจริง และตัวมันก็รู้ตัวเองว่า ตัวเองนั้นมีปมด้อย ตนเองถึงอยากจะฟอกขาวให้กับตัวเอง อยากที่จะ ให้ตัวเองพ้นมลทิน นั่นก็เพื่อ จะยืดอก มองหน้าฝรั่งเขาได้ เข้าสังคมกับฝรั่งเขาได้ มันก็เท่านั้นเอง มันไม่ได้ต้องการที่จะมาเลี้ยงหลาน ไม่ต้องการที่จะมาอยู่ในประเทศไทยหรอก ที่มันต้องการก็คือ พ้นมลทิน ฟอกขาวให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง เดินไปไหนจะได้ มองตาชาวบ้านเขาได้ มองตาฝรั่งเขาได้ สวัสดีครับ